วมตัวกันได้
ก็คือคิวทุกคนเนี่ยเป็นทุกคนคือคิวยากมากแล้วแบบ
เออ
การที่เราจะรวมตัวกันครบนี่คือแบบหาโอกาสได้น้อยมาก
ใช่ครับใช่
ก็ตื่นเต้นครับที่แบบเราได้มารวมกัน
ได้เจอพี่ๆทุกคนเลยแบบเป็นงานรวมบ้าน
มีพี่คนไหนที่แบบตั้งแต่เราอยู่มาแล้วแบบยังไม่เออยังไม่เคยเจอมาเจอที่งานเนี้ย
เรายังไม่เคยเจอ
ยังไม่เคยเจอเหรอเจอกันงานนี้
เจอไม่พวกเราเคยเจอครบทุกคนแล้วครับ
ได้มาร่วมกิจกรรมแบบนี้เป็นยังไงบ้าง
อะไรนะครับ
มาร่วมกิจกรรมแบบนี้เป็นไงบ้าง
ได้มาร่วมกิจกรรมแบบนี้เป็นไงบ้างมาเจอแฟนๆมา
ก็
อ๋อครับ
เจอพี่
เออได้มาได้ร่วมทำบุญด้วย
ก็ดีใจที่วันนี้แบบได้มาทำบุญกับแฟนคืองานเนี้ยคือเราเอาเงินไปทำบุญนะครับก็
ใช่ครับ
ดีใจที่เราได้ทำบุญร่วมกับพี่แฟนๆทุกคนด้วย
ครับผมก็ดีใจมากๆเลยครับที่ได้เจอพี่ๆแฟนๆแล้วก็ได้เล่นเกมได้แบบได้แจกของให้พี่ๆแฟนๆด้วยครับก็รู้สึกว่าได้รับบุญไปด้วยครับผม
อ่า
ๆแล้วเมื่อวานวันเกิดก้องได้ข่าว เป็นไงบ้างลูก
อ่ะ
น้องก้องเป็นไงบ้าง
กี่ขวบแล้ว Happy Birthday หรือยังโท
happy birthday อ่ะ happy birthday แล้ว
Happy birthday to you Happy birthday to you
มัส เต้นด้วยเต้นเบาไป
Happy birthday Happy birthday
เต้นด้วยเต้นด้วย
พี่ร้องพี่ร้องพี่ร้อง
ไม่ใช่หมายถึงว่าสิเขาร้องแล้ว
Happy birthday to
เอ
อ
น้อง
อกี่ขวบแล้วปีนี้
่ากี่ขวบแล้วครับ
ยี่สิบเอ็ดขวบแล้วครับ
เอออุ้ยเลขสวยด้วยเพิ่งออก
อ๋อใช่
เออ
ปีนี้มันพิเศษยังไงบ้างลูก
เลขสวยด้วย
ปีนี้เหรอครับ
เออ
ก็ เป็นปีที่ซีรีส์กี่หมื่นฟ้าได้ออนด้วย
อ่า
แล้วอะไรต่อ
รอดไปหนึ่ง
แล้วยังไงต่อ
แล้วไงต่อ
แล้วก็ได้เจอพี่ๆแฟนๆด้วย
เออ
แล้วไงต่อ
แล้วไงต่อ
เออจำไม่ค่อยได้ช่วยช่วยช่วยหน่อยสิ
ช็อต feel ข้างๆแล้ว
ไม่แล้วแล้วโทมัสได้ซื้ออะไรกล้องเปล่าของขวัญ
ให้ของขวัญน้องยัง
ซื้อเหรอ ก็ลองดูบนตัวกล้องว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปหรือเปล่า
สร้อย
เฮ้ย
สร้อย เราต้องเดินโชว์ตัวแล้วแหละถ้าอย่างนั้นอ่ะ
โอ้โห
ไหน
นี่ไงนี่นี่
โอ้
สร้อย
ยซื้อสร้อย
ชอบไหม
นี่คือคือสร้อยที่โทรซื้อให้
ใช่ครับ
อ่า
แล้วทำไมแล้วทำไมถึงเป็น
อันนี้
นี่คืออวด
สร้อยทำไมถึง
เพราะว่า
นี่คือให้ดูหรืออะไร
จริง
ให้ดูให้พี่ๆ
อ๋อ เออ
ๆจริงๆอ๋อผมซื้อให้ครับ
อันนี้ request ไปหรือยังไงลูก
เพราะว่า
อ๋อ
ทำไมถึง
เห็นสร้อยแบบนี้แล้วแบบมันน่ารักดีมันเข้ากับน้องครับ
อ่า
เพราะว่าน้องชอบแบบตุ๊กตานิดนึงอย่างเงี้ย ก็เป็นตัวอะไรที่น่ารักแล้วน้องจะใส่
เออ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 ชอบไหมจ๊ะ
ชอบครับผม
ชอบสร้อยเหรอ
เล่นก่อนแล้วเลย
เลิศเลิศเก่งเก่ง
ดักเลยเออดักเราก่อนเลยอ่ะ
ครับดักพี่ๆนักข่าวก่อนเลยครับ
อ่า
เออ
อ่ะแต่แล้วคำตอบอะคะ
แล้วสรุป
นี่ไงก็คือก็
แล้วสรุปกล้องชอบอะไรคะ
<laughs> ชอบชอบทุกอย่างเลยชอบสร้อยด้วย
ยกแล้วอีกอะไรอีก
และ
แล้วอะไรต่อ มัมหมี
คนมี
โอ้โหเสื้อวันนี้นี่คือสวยมาก
เออเปลี่ยนเรื่องพี่อ่ะลูก
ชอบเสื้อมาก
เออ
ที่ซื้อสร้อยให้เพราะว่าจะได้ติดตัวเขาตลอดเวลาใช่ไหม
อะไรนะครับ
พี่ซื้อสร้อยให้
ที่ซื้อสร้อย
ซื้อสร้อยให้เพื่อจะได้ติดตัวอยู่ตลอดเวลา
เออมันจะได้นึกถึงกันไงใช่ไหม
นี่เขาถามพี่โทอันเนี้ย
เออ
อ๋อเหรอ
พี่โท พี่โทลูกไม่ได้ให้น้องอ่ะ
ครับก็อยากจริง ๆ อยากให้น้องใช้เพราะว่ามันเข้ากับน้องครับ
เออ
แต่คือทุกวันก็เจอกันอยู่แล้ว
เออ
อันนี้คือบอกใช่ไหม
บอกเฉยๆบอกเฉยๆ
เอาเป็นไงบ้างซี
บอกเฉยๆครับ
ซีรีส์เรา
รีส์เราโห
ซีรีส์พวกผมนะครับ
คนกรี๊ดกันมากนะ
ครับ ก็วันอาทิตย์นี้ก็เป็นครึ่งทางของซีรีส์เรื่องกี่หมื่นฟ้าแล้วก็ดีใจที่ทุกคนชอบครับ
เออ
เพราะว่าพวกเราก็ตั้งใจ
ครับใช่ครับซีรีส์พวกผมแบบได้รับกระแสตอบรับได้ดีมากๆเลยครับผมกับน้องก้องก็รู้สึกดีใจมากๆเลยครับที่ได้รับ การ เราไป
อะไรลูก
ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไร
ตอบรับ
ใช่ครับการตอบรับที่ดีครับแล้วก็ดีใจมากๆเดี๋ยวที่ได้เห็น
เออตอบรับดี
edit พวกเราแบบน่ารักน่ารักอยู่ในแบบโซเชียลแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียครับผม
อ่าเต็มเลย
มันเป็นยังไงหายเหนื่อยนะ
อุ้ยหายเหนื่อยเลยครับรู้สึกว่าทุกอย่างที่เราทุ่มเทมาได้เหมือนว่าแบบ ได้เป็นรางวัลไปแล้วใช่
ว่าเห็นบอกว่าเดี๋ยววันอาทิตย์นี้คือไอ้
โอ้ย
หลายๆ อี พี ที่ผ่านมาว่าฟินแล้วคือ
จะฟินขึ้นกว่าเดิม
ยิ่งกว่า วันอาทิตย์นี้ยังไง
เอาไปไหนอะ
อ่ะพี่โท พี่โท
โตกลับมาก่อน
พี่โทเออ
อ่ะพี่โทพูดสิ
อ่ะเพราะเพราะ อี พี ก่อนเพิ่งเพิ่งเป็นในฝันอะไรอย่างเงี้ย
อ่าเป็นยังไง
อ่า
เออเป็นแบบคิดไปเองมันจะมีความจริงเกิดขึ้นบ้างหรือยัง
แล้วใครก็ ดูทุกตอน ดูดูจริง
มันก็อาจจะมีเรื่องจริงบ้าง
โอ้
อ่า
ของ
ในหมายถึงในไหน
ของของที่รักใช่ไหม
ในนี้หรือว่าในซีรีส์หรือว่า
ในซีรีส์
อื ม
อ่ะยังไงต่อ
แล้วไงต่อ
ไหนไหนยังไงต่อพูดซิพูดซิ
ช่วยกันช่วยกัน
ช่วยกันสิ
ครับเอ่อก็คือแบบใน
เออ
อี พี ห้านะครับก็จะเป็นซีนในฝันอืมก็คือว่าไม่รู้เหมือนกันว่าเรื่องจริงหรือเปล่า
อ่า
โอ
แต่ว่ามันเป็น
้
เขาบอกว่าฝัน
อยู่ในฝันไง
เขา
อ๋
ใช่ฝัน
บอกแล้วว่าฝัน
อ
ครับทุกอย่างเป็นความฝันครับ
เออ
แต่ตอนถ่ายล่ะคะ
ก็เป็นฝันเหมือนกัน
ฝันฝันตอน
คือแบบพี่กล้าเอากล้องจ่อมา
อ่า
ใช่ใช่ใช่
แล้วต้องฝันเขาเห็นขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่มันเป็นกล้องรุ่นใหม่ครับ
แสดงว่าเราแอบคิดแบบนั้นนะดิ
อ๋อ
เออ
โอ้ย
อุ้ย
ปัญหาไม่ได้อยู่ตรงนั้นปัญหาคือเราคิดแบบนั้นเอง
ไม่ คือพี่โทอ่ะถ่ายในหัวพี่โท
เออ
อ๋อตายในหัวพี่
อะไรแต่ฝันของที่รักไม่ใช่หรอ
แต่เห็นบอกว่าฉากวันอาทิตย์นี้คนที่เขินคือคน
คนนู้น
ฝั่งโน้นยังไง
เออ
ครับ
spoil หน่อยซิว่าทำไมเราถึงเขินขนาดนั้นฉากที่จะ
เขินขนาดนั้น
คือ ถ้าเกิดว่าเห็นใน
on air
trailer แล้วคือมันไม่มีอะไรเลย
ใช่ มันไม่มีอะไร
แต่ว่าอาการน้องก้องเอาออกเอง
เออ โอ้โห กล้องออกแล้วนี่เรียกว่าอะไร
ครับ
คือในคือถ้าเห็นแบบใน teaser อี พี ต่อไปก็คือมันไม่มีอะไรใช่ไหมครับในนั้น
ใช่มันไม่มีอะไรเลย
ใช่ไหมล่ะ อ้าวเหรอ
เริ่มแล้ว
ไม่ครับคือรู้สึกว่าช่วงเนี้ยอากาศมันเปลี่ยนแปลงบ่อย
เออ
หนาว
หนาวหรือร้อน
หนาว
แต่หน้าดูร้อนร้อน
มันเลยใจสั่นๆนะ
ร้อนร้อนร้อน
อันเนี้ยร้อนตัว
เอาจริง
ใจมันเลยสั่นๆใช่ปะ
เออ
ครับ
เพราะกินกาแฟมาครับ
อ่ะก็คือ
เอาจริงๆพอดูในซีรีส์อ่ะ มันจะมีฝั่งหนึ่งที่เขินฝั่งหนึ่งที่แบบเฮ้ยกล้าแต่ว่า ในในตัวจริงตอนถ่ายทำอย่างเงี้ย
ใครเกิด
ใครเขินใครใครเขินกว่า
ผมว่าคนที่เขินที่สุดน่าจะเป็นพี่นักกันครับ
เอา
พี่นักข่าวไม่ได้ถ่ายด้วย
พี่นักกันไม่ได้ถ่ายด้วยลูก
กล้องเหรอ
อ๋อ
เอออ่ะต้องต้องให้ต้องให้การหน่อยว่าใครเขินกว่า
ก็ว่าพี่โท
เออ
หรอพี่เขินหรอ พี่ก็อาจจะมีเขินบ้างเพราะว่าเห็นน้องเขินก็เลยต้องเขินเป็นเพื่อนน้อง
เออ โอ
ครับกลัวน้องจะแบบเขินอยู่คน
้
ก็คือสรุปกล้องเขินกว่าแล้ว
เดียว
เหมือนที่รักกันบอกว่าน่าจะใช่
ครับ
เออ
ก็มีมองบ้างนี่มองอยู่
เออ
ครับก็ มี ก็มีบางช็อตที่เขินนะครับ
อ่า
แต่คือหลังจากนี้ก็คือยังมีแบบถอดให้เขิน
ยังมีช็อตให้เขินอีกเยอะไหม
โอ้โห
เพิ่มเลเวลหน่อยว่าแบบเอ๊ะมันจะเพิ่มไปถึงไหนเออ
มันไปได้แค่ไหน
มันก็จะมี
เป็นน่ารักถึงที่สุดเลยครับ
มันก็ มันก็จะมีเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆแหละครับผม
เออ
ครับเป็นซีนน่ารักสุดๆมาก
เลเวลเท่าไหร่เต็มเต็มเต็มสิบเท่าไหร่
เต็มสิบ
เต็มสิบ เต็มสิบให้ล้าน
โอ้ยกว่าจะถึง อี พี สิบสองก็คือ
ตายเอาละ
กรี๊ดแตก
เอาละ
ก็คือผมน่าจะทำใจไม่ไหวเหมือนกัน ครับ
<laughs> พูดเองนะ
เออ
เออ
เดี๋ยวคราวหน้าพอมาถึงแบบท้ายๆ อี พี พี่จะรอดู
เออ
แค่
ว่าจริงอย่างที่พี่โทรบอกหรือเปล่า
แค่ อี พี หกตอนนี้ผมก็ยังทำใจไม่ไหวเลยครับ
โอ้ย
เออวันอาทิตย์นี้คือไอฉากที่จะเป็นเนี่ยให้ทุกคนแท็กหาได้เลย
ไม่แล้วคือ แล้วคืออี พี หกอ่ะจอใหญ่อ่ะ <laughs> ไม่อยู่ในโรงอ่ะ
อ๋อดูในโรงด้วย
ใช่ครับ
ใช่
โอ้ย
แต่คือ
ยี่สิบสองนี้มีไปดูในโรงของกับพี่ๆทุกคนด้ว่ย
ใช ครับไปเที่ยวทะเลกับกี่หมื่นฟ้าครับ
อ๋อมันคือมันมีชื่อชื่อเรียกว่าชื่ออะไรชื่อ
อ่ะ
ชื่องาน
งานคือ
อ่าชื่อ
ไปเที่ยวทะเลกับกี่หมื่นฟ้า
ใช่ครับ
ก็เลยอยากเห็นแบบพี่ๆทุกคนแต่งตัวไปทะเลกัน
ใช่เป็น feel แบบทะเลทะเล beach beach หน่อย
อ่า
เออแล้วถ้าใส่บิกินี่ไปได้ไหม
แต่ว่า
น่าจะหนาว
ไปทะเลไง
อาจได้แต่ว่ามันอาจจะหนาวหน่อย
อ๋อ
ใช่ครับก็ใส่
อาจจะขนลุก
เออ
แล้วเรา ว่าจอใหญ่ เราใส่อะไรไป
ผมเหรอ
เออ
ใส่อะไรไปดี
ใส่ใส่ใจแล้วนะครับ
อ้าว
อ่ะเดี๋ยวไปเจอกันวันนั้นเนาะ
ใช
ครับผมไปเจอกัน่มาแล้วนะครับ
ขอบคุณนะค
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบ
ะ
ขอบคุณครับ
คุณครับ
คุณก็ได้